Phuket Sandbox พบนักท่องเที่ยวติดโควิดแล้ว 6 คน นายแพทย์กู้ศักดิ์ กู้เกียรติกูล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า การพบเชื้อในนักท่องเที่ยว ถือว่าเป็นไปตามคาดการณ์ในการเตรียมการรับมือไว้ก่อนการเปิด Phuket Sandbox และไม่สามารถทำให้ Phuket Sandbox ล้ม หรือหยุดชะงักได้อย่างแน่นอน เพราะศักยภาพด้านการแพทย์ และสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ต สามารถดำเนินการได้อย่างทันท่วงที โดยทีมสอบสวนโรคมีครอบคลุมทุกพื้นที่ สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว และสถานการณ์ดังกล่าวบ่งบอกว่าการฉีดวัคซีนแล้วก็ยังไม่สามารถป้องกันโรคได้ทั้ง 100% เพราะฉะนั้นยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด โดยไม่อยู่ในความประมาท